สวัสดีค่ะ ทุกๆ คน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่อยู่ในกระแสข่าวมาหลายปี เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคน ตั้งแต่การไถหน้าจอทุกวัน ไปจนถึงเรื่องราวระดับโลก นั่นก็คือทำไมรัฐบาลสหรัฐอเมริกาถึงดูจะตั้งใจเหลือเกิน ที่จะแบนแอปพลิเคชัน TikTok หรือไม่ก็บีบให้ TikTok ต้องขายกิจการให้กับบริษัทอเมริกันให้ได้ ต้นกำเนิด TikTok และความกังวลของสหรัฐ คำถามนี้จุดประกายการถกเถียงอย่างหนักหน่วง ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งานหลายล้านคน และกำลังจะกำหนดอนาคตของโซเชียลมีเดีย เรากำลังพูดถึง TikTok แอปพลิเคชันที่พลิกโฉมวิดีโอสั้นและดึงดูดความสนใจของผู้คนทั่วโลกหลายพันล้านคน แต่ภายใต้การเต้นสนุกๆ และเทรนด์ไวรัลต่างๆ กลับซ่อนเรื่องราวที่ซับซ้อนของความมั่นคงของชาติ ความเป็นส่วนตัวของข้อมูล และการต่อสู้แย่งชิงอำนาจระหว่างประเทศ เอาละค่ะ เรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันแบบง่ายๆ ชัดเจนกันดีกว่านะคะ ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น TikTok เป็นของบริษัท ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติจีน เมื่อแอปพลิเคชันนี้บุกเข้ามาตลาด โดยเฉพาะในโลกตะวันตก ด้วยอัลกอริทึมที่ล้ำสมัย และเนื้อหาที่น่าดึงดูดทำให้ TikTok กลายเป็นแพลตฟอร์มที่โดดเด่นอย่างรวดเร็ว แซงหน้าแพลตฟอร์มที่ก่อตั้งมาก่อน และกลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ แต่ด้วยต้นกำเนิดในประเทศจีนทำให้เกิดความกังวลในกรุงวอชิงตันทันทีทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะหรือคะ ก็เพราะกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติของจีนนะสิคะ กฎหมายเหล่านี้สามารถบังคับให้บริษัทจีนต้องแบ่งปันข้อมูลกับรัฐบาลจีนได้ หากมีการร้องขอ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความกังวลทั้งหมดค่ะ ข้อมูลส่วนตัว ความลับหรือภัยคุกคาม เหตุผลหลักที่รัฐบาลสหรัฐระแวง TikTok ก็คือ เรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลค่ะ ลองคิดดูสิคะว่า TikTok รวบรวมข้อมูลอะไรบ้างจากผู้ใช้งาน ทั้งตำแหน่งที่อยู่ พฤติกรรมการท่องเว็บ วิดีโอที่คุณดู สิ่งที่คุณพิมพ์ แม้กระทั่งข้อมูลชีวมิติในบางกรณี ถ้าข้อมูลเหล่านี้ซึ่งเป็นของชาวอเมริกันหลายล้านคน สามารถเข้าถึงได้โดยรัฐบาลจีน ก็จะถือเป็นความเสี่ยงด้านความมั่นคงของชาติอย่างมีนัยยะสำคัญเลยค่ะ เจ้าหน้าที่สหรัฐกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง. การโจรกรรม ข้อมูลที่ละเอียดอ่อนเกี่ยวกับพลเมืองอเมริกัน รวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐบาล หรือบุคลากรทางการทหาร สามารถถูกนำไปใช้เพื่อการรวบรวมข้อมูลข่าวสารได้หรือไม่ สอง. การบงการ รัฐบาลจีนสามารถใช้อัลกอริทึมของ TikTok เพื่อเผยแพร่เรื่องราวเฉพาะเจาะจง เผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือน หรือมีอิทธิพลต่อความคิดเห็นของประชาชนในสหรัฐอเมริกาได้หรือไม่ เรื่องนี้อาจมีผลกระทบอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงการเลือกตั้ง หรือในช่วงที่เกิดความตึงเครียดทางการเมือง สาม การเซ็นเซอร์ นอกจากนี้ยังมีความกังวลว่ารัฐบาลจีนอาจกดดันให้ ByteDance เซ็นเซอร์เนื้อหาที่วิพากษ์วิจารณ์จีน แม้กระทั่งสำหรับผู้ใช้งานที่อยู่นอกประเทศจีนก็ตาม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความกลัวที่ไม่มีมูลนะคะ แต่เป็นความกังวลที่มาจากลักษณะของระบบการเมืองของจีน และการกระทำในอดีตของพวกเขาด้วยค่ะ TikTok กับอนาคตที่ไม่แน่นอนในอเมริกา การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ การพยายามที่จะจัดการกับความเป็นเจ้าของ TikTok เริ่มต้นมาหลายปีแล้ว ภายใต้รัฐบาลหลายชุด เราได้เห็นความพยายามต่างๆ ในการแบนแอปพลิเคชันนี้โดยสิ้นเชิง หรือขายกิจการไป ล่าสุด สภาคองเกรสของสหรัฐ ได้ผ่านกฎหมายที่กำหนดเส้นตายให้ ByteDance ว่าต้องขาย TikTok ให้กับบริษัทนอกจีน ไม่อย่างนั้นก็จะถูกแบนในสหรัฐค่ะ แน่นอนว่า ByteDance ก็โต้กลับอย่างหนักค่ะ พวกเขาแย้งว่าได้ลงทุนอย่างมหาศาลในการสร้างมาตรการป้องกัน เพื่อปกป้องข้อมูลผู้ใช้งานในสหรัฐ โดยการจัดตั้งหน่วยงานแยกต่างหาก และจัดเก็บข้อมูลไว้ในสหรัฐ พวกเขายังเสนอให้มีการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างละเอียด และการกำกับดูแลโดยอิสระด้วยค่ะ ข้อโต้แย้งหลักของพวกเขาก็คือ การแบนจะเป็นการละเมิดเสรีภาพในการแสดงออก และจะทำให้เกิดความเสียหายต่อธุรกิจขนาดเล็ก และผู้สร้างสรรค์เนื้อหาหลายล้านคนที่ต้องพึ่งพาแพลตฟอร์มนี้ อย่างไรก็ตาม จากมุมมองของรัฐบาลสหรัฐ มาตรการเหล่านี้ยังไม่เพียงพอค่ะ ปัญหาพื้นฐานยังคงอยู่ที่การควบคุมสูงสุดโดยบริษัทแม่ที่อยู่ในจีน ซึ่งอยู่ภายใต้กฎหมายจีนนั่นเอง ทางแยกของ TikTok ขายหรือถูกแบน แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ณ ปัจจุบัน เดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า การต่อสู้ทางกฎหมายยังคงดำเนินต่อไปค่ะ ByteDance กำลังท้าทายกฎหมายของสหรัฐในศาล โดยอ้างว่าขัดกับรัฐธรรมนูญ เวลากำลังเดินไปเรื่อยๆ แล้วแรงกดดันก็มหาศาลเลยล่ะค่ะ โดยหลักๆ แล้วมี สอง ความเป็นไปได้ค่ะ หนึ่ง. การขายกิจการโดยบังคับ ByteDance อาจจะถูกบังคับให้ขายการดำเนินงานของ TikTok ในสหรัฐให้กับบริษัทอเมริกัน ซึ่งน่าจะเป็นธุรกรรมที่ใหญ่และซับซ้อน อาจเกี่ยวข้องกับผู้เสนอราคาหลายราย และการกำกับดูแลที่เข้มงวดจากรัฐบาล เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นอิสระจากจีนอย่างแท้จริง สอง. การแบน หากการขายไม่เกิดขึ้น หรือไม่เพียงพอในสายตาของทางการสหรัฐ TikTok ก็อาจจะถูกแบนจาก App Store และบริการโฮสติ้งเว็บในสหรัฐ ซึ่งจะทำให้แอปพลิเคชันนี้ไม่สามารถใช้งานได้สำหรับชาวอเมริกันส่วนใหญ่ค่ะ เดิมพันครั้งนี้สูงมาก ไม่ใช่แค่สำหรับ TikTok และ ByteDance เท่านั้น แต่สำหรับภูมิทัศน์ที่กว้างขวางขึ้นของเทคโนโลยี ความมั่นคงของชาติ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะคะ แล้วคุณล่ะคะ คิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง คุณคิดว่าสหรัฐมีเหตุผลในการกังวล หรือเป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตไปหรือเปล่า แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ และกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวเจาะลึกในโลกของเทคโนโลยีและอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ